กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดทุกท่าน เอากิกกี้ขึ้นไปเทิงบ่มีอันนั้นบ่เฮอลอย ฮะ มีหมดบ่ เว้าจนบ่ถืก หอยหมดหลายก็ลงมาแล้ว ขึ้นเอาหมากม่วงสุกพี่น้องเอ้ย สบายดีบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ตะเว็นกำลังขึ้นกำลังแดงเนาะตอนนี้เนาะ ตะเว็นกำลังแดงมาแจ๊ะเลยพี่น้องเอ้ย บักงิ้วกะดกดก บักงิ้วเฮือนเขาเจ้านี่เนาะ <coughs> แม่ใหญ่จื่นเป็นคนเก็บอยู่ทางล่างนะ กิกกี้ขึ้นเอาหมากม่วง ม่วงกะสุกไปนำเลยพี่น้องเอ้ย สิเบิดเลย สุกนำสุกนำ เดี๋ยวกะเบิดแป๊บเดียวเลยนี่ เหิมไปเบิดเลย อันนี้เกิดรุ่นหลังนี่เนาะ นี่เนาะ กำลังใหญ่นี่ กำลังใหญ่เลย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ตกได้เฮ้ย มา มา มา
หมากม่วงสุก แม่จื่นเก็บแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เก็บไปแต่เช้าว่าสิเอาลงวัดซั่นดอก
กิกกี้แก้มบุ๋มตัน แก้มบุ๋ม
มา มา แม่สิต่อยมาลูก
อ้าย เตี้ยกะตื่นเลย อ้าย บ่สบายบ่ คอแหบบ่ โอ้ คอแหบ
เอ้ย คอแหบก็ว่า ก็บอกความจริงเลยได้ อันเลยนี่
คอแหบว่าซั่น ฝากบอกแม่เขียวแน่ว่าคิดฮอดอยู่บ่
คิดฮอดแม่เขียว
คิดฮอดแฮงบ่ โดย
โดย
อาเนยนอนกับไผบอกป้าลุงดู
นอนผู้เดียวกับไอ้เสือ กับพ่อไอ้เสือน้อย
โอ้ นอนผู้เดียวคือกับพ่อไอ้เสือน้อยซะ
ไอ้เสือน้อยก็นอน
เสือน้อยบ่ได้ไห้บ่เมื่อคืนนี่บ่
บ่ได้ไห้เมื่อคืน
เว้ากับปิ่นหน้ามาหาป้าลุงติ
บ่ได้ไห้เมื่อคืนน่ะ
บ่ได้ไห้บ่ ยิ้มหวานก่อน ตอนนี้ก็ออกมานาพี่น้อง ออกมา นายามเช้าพี่น้อง ป๊าดโถ ไก่พ่อใหญ่จ่อยเนาะ หยาบๆ จ้ะพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชม เบิ่งโอ้ยหลานสาวกะ เพิ่นกำลังสิหดสวนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ่งไก่เนาะ พาเบิ่งไก่ มี FC หลายท่านก็ของใจว่าผู้ใดเลี้ยงไก่ว่าซั่นสนี่บ่อยู่แล้ว ก็คือเลี้ยงนำกันเบิ่งนำกันพี่น้อง พ่อใหญ่จอยแน่แล้วก็ พวกเฮานำหลานนำพี่น้องเอ้ยซอยกันเบิ่งเนาะ ทันไผก็ทันเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ส่วนมากแน่ๆก็คือพ่อใหญ่จอยนั่นแหละเพิ่นออกเที่ยวออกมานาดูดูแล้วก็นอนไร่นอนนาเนาะ เกลือหมูแล้วก็มาเกลือไก่ <coughs> ไก่ก็ยังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ก็ยังคือเก่ายังบ่ได้กวดขี้มันพี่น้องเอ้ย ไก่ก็ไข่ตอนสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ตอนสวยๆไก่ก็ได้ ตอนเช้าไก่ยังบ่ได้ไข่เนาะเข้ามาก็สิได้ยินแต่เสียงไก่เนาะพี่น้องเนาะ เสียงไก่แซวแซวอยู่เนาะ แซวๆเลย ยังบ่ได้ไข่เด้อพี่น้องเด้อคันบ่สวยๆพวกไก่ไข่เนาะเพราะว่าไก่บ่ไข่กลางคืนพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตกัน ไก่ให้เบิ่งเนาะ มาทางนี้พี่น้องออกมาข้างนอก <coughs> อันเนยไปยืนให้หมดแดงครบอันเนย
เออผมไป
กิกกี้กับแกมบุญโคตรสวนพี่น้องโอ้ยอันนี้ก็ได้ เท่าไรเถื่อตัดเลยพี่น้องเอ้ย ผักบง
ลุงพ่อไปลุงไปเบื่อ
พาปลาลุงไปเบิ่งอันเนยวะ ป้าอีหลา หาแนวมาเก็บหมักพริกเมื่อกินนี่ร้อย สมันแดงเหืออยู่ แก้มกิ๊กกี้แก้มบุ้ม
บ้าปะเจ๊เนี่ยแดง
ป้าเถอะ
อันนี้อย่าบ้าเด้อมันแสบ ลุง มาลุง
โพสสวนน้ำกันเด้
สวัสดีปะลุงแก้ปะเจ๊มาเอาเนื้อจ้า
อ ได้กับอย่างแห้งไปได้
นี่บักเขียใหญ่
เก็บเก็บเก็บโอ้ยหมักพริกแดงเหืออยู่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีปะลุง
โอ้มักพริกอันนี้ โอ้มักพริกอันนี้แล้ว มันแพงเด้อมักพริกอันนี้นะ
โอ้ยเขาเจ้าซื้อหน่อยหนึ่งอัน5,000 กีบ
โดยหน่อยเดียว
หน่อยเดียว20 บาท โอ้คนละตะกร้าเลย อันนี้โอ้ เก็บหมากสีแดงเด้
เก็บหมากสีแดง เก็บหมากแบบนี้เด้อ เก็บหมากนี้
ซ่อยกันเก็บ อาเนย <coughs> ฟ้อนให้ป้าลุงเบิ่งดู อาเนยเต้นให้ป้าลุงเบิ่งดู
เต้นให้ป้าลุงเบิ่งก่อนเร็ว เต้น
แอวเธอเด้งดู
แอวเธอเด้งดู
<laughs> แอวเธอเด้ง เด้ง เด้ง อะไรไหม โอ้ คักอยู่ดอกอาเนย คันได้ยินเสียงเพลงแล้วเพิ่นฮ้อนแอวโลดพี่น้องเอ้ย
สีแดง อันนี้ก็คนละต้นเลยนะ
เก็บ แก้มบุ๋มเก็บ โอ้ เก่ง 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 มีแต่คนเก่งๆ หมากพริกกะสุกเหื่ออยู่พี่น้องเอ้ย
ใผสิเก็บเบิดก่อนกัน
หมากพริกพื้นบ้านนี่ก็ดกดก นี่ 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 ขาวลอกหล่อนอยู่พี่น้อง พริกพื้นบ้านเนาะ หมากใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
มาเลยแม่แก้มบุ๋ม
ดกกำหำ
มันมีมดแดง
ทางนี้ก็หมากสุกนี่เนาะ
มันบ่มีแล้ว มันออกหมดแล้วน่ะ
แต่ละต้นพี่น้องเอ้ย โอ้ สุกคุ้ง กำลังสุกกำลังเหิมก็เต็ม เก็บเป็นขวนติล่ะ เก็บเป็นขวน มันจั่งบ่เน่าไว หลีเอา หลีเอา เอาแต่หมากแดง หมากแดง
หมากสีแดง นี่ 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 หมากสีแดง
<laughs> สตรอเบอรี่ติหมากพริก นางอาเนยบอกว่าสตรอเบอรี่ กินแข่งกันดู ไผสิกินได้ <laughs> โอ้ย บักพริกบ่ได้อึดกะย่างเลาะหวนอยู่ นางอาเนย เก็บแล้วแล้วล้างมือเด้อ ย่านแสบตาเด้อ หาเก็บเอาแต่หมากแดงๆ แก้มบุ๋มมันไปหมุนหยังอยู่นะฮะ พาน้องอาเนยหมุน พริกก็งามงามพี่น้อง หมากกะดก โก้ยโก้ยโก้ย หมากกะดกเนาะ ในไสหมากพริกแม่เขียวอยู่ไส อยู่ทางใด ในไสหมากพริกแม่เขียว ต้นเขียวๆ นะ แม่เขียวมาปลูกบ่ อาเนยก็อาย แม่เขียวมาปลูกตอนใดวะ บ่แม่นแม่ใหญ่ปลูกบ่ ในไสต้นแม่เขียวปลูกนะ ซี้ให้เบิ่งก่อน
อันนี้ อันนี้
ของแม่อาเนยบ่ปลูกน่ะ โอ้ แม่นบ่เด้ แม่นขี้ตั๋วบ่ บ่ขี้ตั๋วบ่ ทางนี้ก็ดกพี่น้องเอ้ย แดงเหือ
เอาแต่โตหมากแดง นี่หมากแดง
น้องแก้มบุ๋มเก็บ เอาแต่หมากแดงเด้อลอย ถ้าหมากแดงก็กินบ่ไหวแหละ ย่านมันเน่าถิ่ม ป้า แดงอยู่ จนเหี่ยวเลยกี้เอ้ย ทางนี้กี้
นี่แดงๆ นี่
เหี่ยวเลยกี้ทางนี้ บ่ได้หดน้ำ 3-4 มื้อแล้วนี่
เอา นี่ นี่ เออ นั่นแหละ เออ
พริกก็มีแต่หมากใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย
ใครชอบกิน ชอบกินมาบอกเขาเด้อ บอกเขาที่เฮ็ดให้ครอบครัว
น้องแก้มบุ๋มก็เก็บใส่ตะกร้า เว้าเป็นแท้ๆ ได้ยินแต่เสียงแจ้วๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เอาแต่ตัวแดงๆ
เออ แบบนั้นแหละ สุดยอดเลย
ตัวเขียวเลยนะ
เอาแต่ตัวแดงๆ เด้อ
นี่ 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 ตัวแดงอยู่แถวนี้ โอ้โห แถวนั้นเลยบุ๋มพุ้น
เออ ตัวเขียวๆ บ่ โอเค ให้กินได้
โอเค
ตัวเขียวบ่
ตัวแดงๆ อันนั้นแหละแดงๆ มดขบบ่
บ่
เป็นหยังซะ
ถ่านครบ
ฮะ
ถ่านครบ
อิหยังเกาะ
ถ่าน
ถ่านหยัง
ถ่าน
ถ่านครบ
ถ่านครบก็เป็นบัดนี้ ถ่านดังไฟครบนาง
โอ้ เขียว ตัวเขียว เก็บ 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 ตัวเขียว เก็บ เก็บ ตัวเขียว
เขียวๆ ตัวแดงๆ
ตัวแดงๆ ตัวแดงๆ
ตัวแดงๆ อันนี้เก็บ
แดงๆ น่ะ
ฮู้จัก เออ ฮู้จักเก็บมาแหละ ดี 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 ดีมากเลย
ลุง
ค่อยๆ เก็บ ค่อยๆ เก็บ
ตายแล้ว
ค่อยๆ เก็บ ฮู้จักเฮ็ดเวียกก่อนไปโรงเรียน สอนให้เฮ็ดเวียกก่อนไปโรงเรียน พี่น้องต้องได้เวียกก่อนจั่งไปเรียนเนาะ บ่แม่นว่าตื่นมาเลย เออ กินข้าวไปเรียนโลด บ่ ต้องหาเฮ็ดเวียกออกกำลังกายซะก่อนจั่งไปเรียน กิกกี้ก็ได้ คันอากาศร้อนมื้อแลงไปเยื้องเขียดบ่ลอย
อู้ ไป
เนาะ บ่ได้ ผลป้ายัวๆ อยากไปนำ ตอนนี้ก็หดสวนก็ใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็สิหดต่อเนาะ ให้หลานๆ เมือเตรียมตัวไปเรียนเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยสิเพิ่นสิสา เพื่อกินข้าวกินน้ำแต่งตัวเนาะ เอาเลยเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆ ต่อไปพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เมตตาสงสารเด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคนเนาะ ก็มีแต่ผู้ใจดี อันเนย แม่กัน แม่แก้มบุ๋มกิกกี้ เพิ่นโทรมา เพิ่นว่า โอ้ย มีแต่คนใจดี คันว่าไปพ้อเฒ่าแก่เนาะ เฒ่าแก่ที่เคยอยู่ เพิ่นก็ใจดีเลี้ยงข้าวตลอดเนาะ แต่มีแต่คนใจดี มีน้ำใจทางประเทศไทยเพิ่นก็ได้ อัน FC ก็ไปหาแม่อาเนย ไปหาสานี ไปซื้อแนวอยู่แนวกินของฝากของต้อนให้ โอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ FC เก่า FC ใหม่ คือดึงแฮงแท้ ขอบคุณหลายๆ ที่ซื้อแนวอยู่แนวกินของฝากของต้อนให้พี่ๆ อยู่ทางเมืองไทยเด้อ มีแต่ FC มีแต่ผู้ใหญ่ใจดี มีแต่เจอคนดีๆ เนาะ อยู่ทางประเทศไทยเพิ่น มีแต่ผู้ใจดี มีน้ำใจ เมตตา มนุษย์มนา ไปเลยเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายป้าลุง บ๊ายบาย อาเนยยืนโซโล่อยู่